Cinematic มันน่าจะมาจากแบบการถ่ายแบบภาพหนังวะ
ใช่การถ่ายเป็นใช่การถ่ายเป็นเหมือนอารมณ์เหมือนเป็นภาพยนตร์อ่ะ
เออภาพยนตร์นะ
คือทำเป็นคอนเสิร์ตที่เป็นกึ่งมี story อ่ะ เออ
อืม
ที่มี story ด้วยเป็นการเล่าเรื่องอืม
ใช่ อันนี้ก็คือเข้าสู่ช่วง reaction นะคะของเพลงไทยบ้างเนาะ
ใช่ค่ะ
นะคะซึ่งเป็นศิลปินที่เราสองคนอะอวยแล้วอวยอีกไม่รู้จะอวยยังไงแล้วนะคะ
ชื่นชอบแหละเออชื่นชอบเพราะว่าผล่งานที่ผ่านมาของเขามันดีมากอืม
ใช จึ้งมากแล้วก็ล่าสุดเขาปล่อยอัลบั้มเต็มทุกคนไปฟังกันได้นะคะบนสตรีมมิ่ง
ใช่
แล้วก็เป็นหนึ่งในเพลงที่เราชอบมากที่สุดคือเพลงนี้ค่ะที่เรายกมานะคะถ้าเราเจอกันอีกของ Tilly Birds ค่ะ อันนี้จะเป็น
ถ้าเราได้เจอกันอีกสักครั้งอยากถามถามอะไรดี
ไม่ถามอะไรไม่ได้รู้สึกอะไรเลยรู้สึกแบบ
กินข้าวยัง
หิวไหม ทานอะไรมาเพลงนะ
เอ้ย ได้นะถ้าเราได้เจอกันอีกสักครั้งอยากถามแล้วก็เพลงพี่ตองมาใส่
ก็ยัง
หิว
<laughs> ทานข้าวกันหน่อยดีไหม
มึงกลายเป็นเพลงตลกงี้ไม่ได้ป่ะ
<laughs> ซึ่งจริงๆเราเป็น track ที่เศร้าที่สุดแล้วก็รู้สึกว่าเขียนเนื้อออกมาได้ดีการเล่าเนื้อเพลงเนี่ยดีมาก
ใช่ใช
ดนตรีก็ดี่มากแล้วอันนี้เป็นเวอร์ชั่นเหมือนกึ่งกึ่งไลฟ์เนอะมาจาก Cinematic Visual Concert นะคะ
ใช่เป็น virtual concert เนาะมันชื่อคอนเสิร์ตว่า Is Everything Okay ซึ่งแบบว่าเขาทำมาหลายเพลงมากเนาะแต่ว่าเราอะชอบเพลงนี้กัน
ใช่
<laughs> แล้วก็เลยแบบว่า
เราก็เลยจะยกเพลงนี้มาเป็น reaction นะคะ
ใช่ใช่ใช่จริงๆก็ชอบทุกเพลงแหละแต่รู้สึกว่าเพลงนี้ยังไม่เคยทำ react เลย
ตั้งแต่ MV ใช่
เพลงอื่นอะเคยทำใช่ใช่ใช่อืม
ก็เลยจะไปดูโชว์พร้อมๆกันเลยนะคะแล้วก็ลองเป็นยังไงเนาะสำหรับโชว์นี้ไปฉันเอาอันนี้มาเป็นแบบ
จากวันนั้นที่เธอได้ไปจากฉัน
อืม
ไม่รู้เธออยู่ที่ไหน ตอนนี้เธอเป็นอย่างไร
ว้าว
โอ้
เธอจากไปไม่ลาสักคำ
ว้าว
กินใจอ่ะ
อยากแค่ขอสบตาเธออีกครั้งที่เธอไป
อืม
โหร้องดีมากอะ
ฉันยอมรับและเข้าใจ ไม่ว่าอะไรเธอเลย
ลมดีมาก
ยังรักเธอรู้ใช่ไหม
อืม
โห
ใจฉันยังคิดถึงเหมือนเคย ไม่มีใครแทนที่เธอได้เล
บรรยากาศมันเศร้าเนาะ
โอ้
ยถ้าเราได้เจอ กันอีกสักวันอยากถาม
ว้าว
เธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่าเธอจะยิ้มให้ฉันหรือเปล่า
ว้าว
หากเราได้เจอ กันอีกสักครั้งอยากขอ กอดเธอไว้ให้อุ่นเหมือนเก่าให้คำว่า
ร้องดีมากอะแก
เรา ยังคง
ดนตรีก็ดี
เหมือนเดิ มไม่เคย
อืมลงดีมาก
จางหา
ว้าว ดีมาก
ยไปเหมื อนเดิมไม่เคยจางหา
โหดีมาก
ยไป
อ่า
เหมือนเดิ
อุ้ยคำว่าหายดีเนาะ
มไม่เคยจางหายแม้นานเท่าไรฉันรอเธอได้เสมอ
อืม control ดีมากที่สุด
ยังคงยิ้มให้ความทรงจำทุกชิ้น
ดนตรีโคตรดีอ่ะ
จริง
รูปเราเธอเก็บไว้ไหม
แน่นมากเลย
ฉันไม่เคยโยนทิ้ง
อื้อหือไล่อะไรขนาดนั้น
สิ่งดีๆไม่เคยหายไป เธอเคยลองนึกถึงมันบ้างไหม
วู
ถ้าเราได้เจอกันอีกสักวันอยากถามเธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่าเธอจะยิ้มให้ฉันหรือเปล่า
้
หากเราได้เจอกันอีกสักครั้งอยากขอ กอดเธอไว้ให้อุ่นเหมือนเก่าให้คำว่าเรายังคงเหมือนเดิม
โอ้โอ้โอ้
ฟ้าและท้องทะเลต้องห่างกัน เมื่อที่เราทั้งสองต้องจากกันฉัน เข้าใจ
วู้
แม้ว่าเธอไม่หวนคืนกลับมา
กี่โน้ต
ก็แค่จะมีช่วงเวลา
โอ้โห คริสติน่าอากีเลร่ามาก
ที่มีความหมาย
เออจริง เฮ้ย
สุดมาก
อยู่เกินไป
ถ้าเราได้เจอ กันอีกสักครั้งอยากถามเธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่าเธอยิ้มให้ฉันหรือเปล่า หากเราได้เจอกันอีกสักครั้งอยากขอ กอดเธอไว้ให้อุ่นเหมือนเก่าให้คำว่าเรายังคงเหมือนเดิมไม่เคยจางหายไปเหมือนเดิมไม่เคย
เออ
จางหายไปเหมือนเดิมไม่เคยจางหายแม้นานเท่าไรฉันรอ เธอได้
โอ้
เสมอ
ว้าว ลงดีมากลงดีมากเลยอ่ะ อืม
สะใจ <laughs> สะใจมาก
โอ้ยดีมาก
คือเอาจริงๆอยากมีโอกาสได้ไปดูคอนเสิร์ตเขาแต่คิดว่าคงลำบากในยุคนี้ว่าเราก็คงยังไม่ได้ไปได้แบบในเร็วๆนี้อะไรเงี้ย
ใช่คือเคยพูดกับแกว่าแบบ เหมือนเขาจะมีคอนเสิร์ตใช่ป่ะเหมือนตอนแรกเขามีแผนจะมีคอนเสิร์ตกันของค่ายนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ใช่ใช่
แต่กลับกลายเป็นว่าพอมีโควิดอ่ะมันก็ไม่รู้ว่าอีกเมื่อไหร่แล้วฉันที่เคยพูดกับแกว่าอยากไปดูเราไปดูด้วยกันนะอะไรอย่างเงี้ยฉันอยากดูคอนเสิร์ตเขาจังเลย <laughs> ขนาดดูแค่เนี้ยยังรู้สึกว่ามันแบบมันอินมากมันฟินมากอ่ะแม่งของจริงอ่ะ
เออ ถ้า ถึงเลือกโชว์นี้เพลงนี้มาฟังไงเพราะมันเป็นเพลงที่เราชอบที่สุด อืมถึงเลือกเพลงนี้มาอืม
คือแบบ โอ้ my god โอ้ my god คือมันพอมาฟังสดๆอ่ะมันเหมือนแบบยิ่งกว่า studio version อีกอ่ะ
อืมอืม
เพราะมันเหมือนแบบ
มีเทคนิคมากขึ้น
อารมณ์ทุกอย่าง มันมาเต็ม
อารมณ์ด้วย
อารมณ์มันมาเต็มมากแบบ feeling มันได้มากแล้วเทคนิคเขาอีกแบบเราบวกกับดนตรีสดอ่ะฟังแล้วมันฟินเนาะถ้าได้ฟังของจริงอ่ะ
อืม
รูปรสกลิ่นเสียงของจริงอ่ะแม่มันจะรู้สึกยังไง
มันก็คงแบบ
มันจะดีมากนะ
มันเอาจริงๆแล้วอะเรารู้สึกว่าการดู Tilly Birds perform อะเหมือนดูเชียร์มวย ฉันน่ะรู้สึกว่าเหมือนฉันนั่งดูศิลปินดีว่าอะก็เมื่อกี้เราเพิ่งทำ reaction วิทนีย์ฮูสตันมา reaction แทบไม่แตกต่างกันเลยคือ
ใช่
เหมือนเรา reaction ดีว่าอยู่แล้วเหมือนกำลังเชียร์มวยอยู่ด้วยเพราะว่าเรารู้สึกว่าโอ้ย
ใช่มีการกดให้ตลอดแบบเอ้ยมันโดน
Street Fighter รายการ Street Fighter
กดให้ คะแนนกดให้ใช่กดให้คะแนนเอ้ยแต่เขาถ่ายภาพสวยมากจริงๆนะ
ใช่ เป็น
คือถ่ายภาพดีมากอ่ะ
ใช่เป็น virtual ที่ค่อนข้างสวยเลยนะ
อืม
เออ
สวยเลยแล้วก็ระบบ sound เขาอะก็ดีมาก
คือเรารู้สึกว่าดนตรีมันชัดมากแล้วก็เหมือนได้เห็น
ใช่
เขาเรียกอะไรอะเหมือนได้ฟังหลายๆมิติของดนตรีมากขึ้นคือ
อืมใช่
มันมีหลายเครื่องดนตรีแล้วเรารู้สึกมันชัด ทีเนี้ย เราจะบอกว่าเราอ่ะชอบการไล่ระดับอารมณ์ของเพลงนี้มาก แล้วเรารู้สึกว่าเพลงเนี้ยเหมือนคนร้องไห้ร้องเพลง
อืม
คือเคยถึงขั้นแบบรู้สึกชอบเพลงนี้มากจนต้องแท็กเติร์ดใน
อืม
IG ไปว่า
อืม
มีคนชมมีคนนึงเนี่ย เป็นอินฟลูเอนเซอร์เพจเนี่ยแหละแล้วฉันก็แคปไปแล้วก็บอกว่าจริงรู้สึกว่ารู้สึกเหมือนเขาเลยว่าเป็นเพลงที่ เหมือนจะดีที่สุดที่ไทยทำมาในช่วงนี้เลยอ่ะเป็นเพลงที่ดีที่สุดของไทย
อืม
แล้วเนื้อเพลงเขียนมาดีมากไม่เท่าไหร่นะการถ่ายทอดอีก คือเราชมตั้งแต่เวอร์ชัน studio version แล้ว ท่อนที่เปลี่ยนคีย์อ่ะเราจะทวิตไป ตอนที่กระแทกอารมณ์อะแล้ว twist key ไปท่อน hook แรกอะ เรารู้สึกว่าเหมือนคนที่ร้องไห้อะ
อืม
แล้วเรารู้สึกว่าตอนฟังครั้งแรกนะไม่ได้รู้สึกเศร้าเลยรู้ป่ะ
อืม
ไม่ได้รู้สึกเศร้าเลยแต่พอฟังครั้งแรกแล้วเราดิ่งมากเลย
อืม ใช่มันดิ่งมากจริง
อืม อืมรู้สึกแบบ ไม่มีใครแทนที่เธอได้เลยอ่ะเข้าใจป่ะคือมันแบบ พอคำว่าได้เลยคือมันแบบมันจึกมันจึกมากเลยมันเหมือนมันแทงคนฟังมาก
มีกรีด
อืมมันเหมือนมันแทงคนฟังมากแล้วพอช่วงหลังๆมันเหมือนแบบมันระเบิดไม่ไหวแล้วมันเหมือนแบบ
เออ
หลายเขาเรียกว่าอะไรอะหลายอารมณ์อะแต่ทุกอย่างมันพุ่งพล่านออกมาแล้วเรารู้สึกแบบ
อืม
เขาไม่ไหวแล้วอะคนร้องท่อนสุดท้ายก็คือเหมือนคนที่ร้องไห้แล้วฟูมฟายที่สุด
ใช่ใช่ใช่จริงเห็นด้วย
อืม อืม
คือ ชื่นชมทุกอย่างเลยอ่ะคือมันดีหมดจนไม่รู้จะพูดยังไงเนาะคือเขาถ่ายทอดการร้องออกมา
ใช่
มันกระแทกเรามากเลยอ่ะมัน ด้วยความที่อย่างที่แกบอกว่าเพลงเนี้ยมันดีมากอยู่แล้วแล้วมันก็
ใช่ มันดีในทุกมิติเลยอ่ะ
มิติจริงๆแล้วก็วันเนี้ย
อืม
เทคนิคเขาดีมากแบบมันแบบ
แม้กระทั่ง
โดนใจใสโดนใจใส
หันหน้าเติงเติงก็คือคริสติน่าที่นั่นละ
เออ ไม่แล้วไอ้ตรงตึงตึงอ่ะมันเหมือนเพลงมันมีความรู้สึกเหมือนได้ feel เพลงฝรั่งอะไรก็ไม่รู้ว่าแบบตึงตึงอ่ะตึงตึงสองรอบอะ
แต่ตึงเติงอะ ตึงเติงอะคุณนึกถึงคริสติน่ามะ แล้วแบบมันต้องเฮ้ ขึ้นมาแล้วอะเข้าใจปะ
เนี่ยเราชอบคำที่เขาร้องหลายๆคำอ่ะแบบเหมือนเหมือนเดิมไม่เคยต้องหายไปหายไป
ตอนที่ ตอนที่ drop อารมณ์คือเรารู้สึกว่าเขามีการ
ดีมาก
drop อารมณ์การขึ้นการไต่ระดับ
อืม dynamic โคตรดี
dynamic ได้ดีอืม
จริง dynamic โคตรดีแล้วตอนที่ peak ก็ peak มากจริงพอ peak จบปุ๊บแล้วดนตรีทุกอย่างมัน
ใส่
drop ลงอ่ะโอ้โหอันนั้นแบบขนลุกอันนั้นคือขนลุกนะ
ใส่ไม่หยุด ใส่ไม่หยุดใส่ไม่หยุดจริง
เออ เออ เอาไว้ดีมาก Tilly Birds แต่ฉันได้ดูเพลงอื่นแล้วนะ
ๆฉันยังไม่ได้ดู
ของ SNOK Virtual Concert มันจะมีเพลงที่ร้องกับมิลลีด้วยอันนั้นก็ดีมากเพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อน
อืมยังไม่ได้ดูเพราะว่า
ดี
จริงพอออกเพลงนี้มาชอบเพลงนี้สุดเลย <laughs> เอาเลือกมาทำ reaction ก่อน เออ
แต่อันอื่นฉันได้ดูแล้วฉันก็แบบได้ดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
ใช่ แต่ก็รู้สึกว่า
มัน recommend
ยังไง Tilly Birds อะก็ทำ performance ดีอยู่แล้วไม่เคยผิดหวังอยู่แล้ว
ดี อืมดีมากๆค่ะก็ให้กำลังใจต่อไปเนาะให้ทำผลงานดีๆออกมาอีกนะคะแล้วก็ฉัน
อืม
stream แล้วนะอัลบั้มเขาว่าทุกคนไป stream กันเลยยังจริงๆอยากได้อัลบั้มที่เป็นแบบอัลบั้มเขาเลยอะ
อ๋อซื้อแล้วเหมือนกัน มันสั่งได้นี่ใช่ป่ะ
แต่เหมือนตอน เขายังซื้อได้อยู่ไหมเพราะเหมือนตอนแรกอะเขา pre-order ไง
น่าจะทำมาเกินให้อยู่นะเดี๋ยวลองเช็คดูเดี๋ยว
ค่ะ อืมทุกคน
ลองดู
ก็แบบไปสนับสนุนกันนะคะก็ไป stream กันได้ที่แบบช่องทางต่างๆเนาะอัลบั้ม It's Gonna Be Okay เนาะ Tilly Birds มันดีมากมันพอทุกเพลงทุกคนเอาจริงๆเออมันพอทุกเพลง
อืม ทำมาเป็น จิตวิญญาณเนี่ยซอยอะ เออทำเพลงมาแบบเป็นจิตวิญญาณอยู่แล้ว ก็ถือว่าเป็น
อืมก็
อีกหนึ่งศิลปินไทยที่เราชื่นชมนะเราก็ชื่นชมมากๆเลยแล้วก็ชอบแล้วก็ถูกจริตรู้สึกว่าถูกจริตจังเลย
อืม อืม
เราลองยาก <laughs> คือเอาจริงๆแล้วอะถ้าในแง่มุมของผู้ชายทั่วไปอะใครจะกดคาราโอเกะเอาเงี้ย
<laughs>
เอาเงี้ย
ใช่ ถ้าเขายังขายอยู่อ่ะฉันจะฝากแกซื้อแล้วก็ฝากไว้ที่แกก่อนนะ
ได้แล้วทรินิตี้อ่ะก็ต้องฝาก
ฝากแล้วก็เดี๋ยวให้น้อง
บอกน้องเติร์ดเท่านั้น
เดี๋ยวให้น้องน้องไปเอา <laughs> เดี๋ยวฝากน้องจิ๊บกับน้องจิ๊บไปเอา
เดี๋ยวเขาก็ส่งไปอย่างเงี้ยเหรอ
เผื่อ ส่งมาที่อังกฤษเออให้ส่งมาที่อังกฤษ
อืม
<laughs> คือแบบเดี๋ยวรอพร้อมกันเลยไม่รู้ Tilly Birds ยังขายอยู่ไหมอ่ะที่เป็นแบบเป็นแผ่นแผ่นน่ะ
เดี๋ยวลองหาดูให้อืม
เอออยากได้อยากได้อยากได้
อ่าก็คงสั่งจองผ่าน Lazada ป่ะเดี๋ยวนี้ยุคนี้
ไม่รู้
เออ
ก็ฝากทุกคนมาคอมเมนต์กันนะคะกับเพลงถ้าเราเจอกันอีกเนาะ Tilly Birds กับ Virtual Concert นะคะว่าดูกันแล้วฟังกันแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างเนาะแฟนๆ Tilly Birds ก็น่าจะเยอะอยู่เนาะที่แบบดู reaction พวกเราก็คิดหวังไว้อย่างนั้นนะคะก็
อืม ไม่แล้ว
มาคอม
เจ้าของวง
<laughs>
<laughs> ก็ต้องแบบว่า
ก็แบบชื่นชม
ชื่นชมจริงๆก็คือเราอะ
ชื่นชมชื่นชม
ช่องเราเลียวสุดแล้วทุกคน <laughs> เลียวเลียวมากเลยจริง
เราต้องไม่ชมตัวเองแม่เราต้องให้คนอื่นเนาะ
ๆไม่ ต้องบอกว่าช่องเราเลียวมากเลยเลียวจนบางทีอ่ะ <laughs> ก็คือโดน
เดี๋ยวเกินไปโดนด่า
ใช่
เดี๋ยวจนโดนด่าแม่
ใช่ก็คือจะบอกว่าเลียวมากที่เราชมอ่ะมันคือความจริง แล้วเราตอนนี้เราอยู่ในช่วงที่เราคัดคอนเทนต์ที่เราจะทำแล้วด้วยแล้วเราก็นำเสนอในคุณภาพอ่ะเออเข้าใจไหมเออ
ไม่ดีไม่ทำค่ะจบ
ใช่ ไม่ดีเราจะมานั่งทำทำไมเนาะ
ใช่ บางอันที่ดีมากๆแต่ว่าคือบางทีแบบไม่ได้อยู่ใน category ที่พวกเราแบบว่า
หลุดอ่ะ
ปกติฟังอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้ไปเออไม่ได้แบบว่าเราจะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้มันไม่ได้แม่มันเยอะเกินไปอะไรอย่างงี้
บางทีเราก็ไม่ได้เสพไง เออ ใช่แล้วฉันจะให้
ก็เลยต้องเลือกนะคะ
ฉันเสพสื่อเป็นล้านเป็นหมื่นตาฉันก็จะ <laughs> ไม่ได้แล้ว
เออแต่แบบต้องไปหาหมอตาแล้วหนึ่งนี้ไม่ได้แล้วนะ
ไม่ได้ก็ลองมาคอมเมนต์กันนะคะสำหรับโชว์นี้ค่ะว่าดูแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างแล้วก็ฟังเพลงโหลดเพลงกันด้วยนะคะแล้วก็สนับสนุนกันเยอะๆค่ะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใน
อืม ค่ะ
reaction ต่อๆไปของเพลงไทยเพลงสากลเพลงเกาหลีนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน
บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืม
กดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
กดกระดิ่งด้วยนะครับ
ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บาย